โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก ราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็กสำเพ็งนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าหรือการยิงหัวนะ วิธีการตั้งค่ายิงหัวก็ของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เต็มร้อยนะ ไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับของผมปกติทุกอย่างครับ เราจะไปดูกัน โอ้โห เสียงดังมาก โอเค เราจะเข้ามาในโซนนะครับ แล้วเราก็จะไปเอาปืนก่อน อย่างแรกนะครับ เราก็จะไปที่กล่องปืนนะ เราอยากได้ปืนอะไร เราก็เลือกนะครับ อย่างเช่น เอ่อ อ่าเช่นวิกเตอร์คู่อะ วิกเตอร์คู่นะครับ แน่นอนต้องเล่นแยกคู่อยู่แล้วฮะ เวลางัดนะครับ เราก็งัดไปตรงๆอย่างนี้นะ มันจะติดหัวอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ทีนี้เราจะมาสอนพวกปืนนัดเดียวนะ ปืนรูดเราจะไม่สอนครับ เพราะใครๆก็ทำได้นะ ฉบับสำเพ็งอยู่แล้ว มันต้องแบบสอนแบบสำเพ็งสำเพ็งหน่อยนะครับ ก็คนปกติก็จะมีอะไรนะ ตัว J ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตัว J งัดขึ้นธรรมดาเงี้ย เห็นไหม แล้วก็เอาเป้าไว้บนหัวแบบนี้นะ เออสักประมาณเนี้ย แล้วงัดขึ้น ไอ้ ไอ้แบบนี้ผมทำไม่เป็นนะ อ่าติดอะ <laughs> ทำไม่ค่อยคล่องอะ เอาง่าย แล้วก็ เอ่อ เป้าไว้กลางตัวนะ แล้วงัดขึ้น อย่างนี้ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตามสูตรที่ทุกคนเคยเจอหรือเคยได้ยินนะครับ วันนี้เราจะมาสอนที่สูตรที่ง่ายกว่าเดิมนะครับ สูตรนั้นก็คือ ให้ท่านผู้ชมเล็งไปก่อน เล็งนะ เลื่อนขึ้น แล้วก็ยิง ประมาณนี้นะ เล็งขึ้น เลื่อนยิง เนี่ย เล็ง ยิง ทำให้มันคล่องนะครับ สโคปยิงสำหรับปืนนัดเดียวนะ แต่ถ้าลูกซองก็ นะติดหัวใช่ปะ เราเข้าไปไกลๆหน่อย ไกลๆมันแบบกระสุนมันกระจายเกินนะท่านผู้ชม มันก็เลยแบบติดเหลืองอะไรนะ ติดขี้มันนิดนึง ถ้าเราเอาแบบนี้ถามว่าได้ไหม ได้ มันแต่มันวางยากนะท่านผู้ชมเนี่ย ดูดิ กว่าเราจะมาวางให้ตรงตัวศัตรูแม่ง โอ้โห ตั้งไอ้วอลบังไปแล้วเรายิงไม่ทัน ติดหัวมันแน่นอน แต่วันนี้เรามีสูตรที่ง่ายง่ายครับท่านผู้ชม แค่เข้ามา ท่านผู้ชมหยิบปืนนะ มาลองพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม เปิดไปด้วยลองเล่นไปด้วยนะ อย่างแรกนะครับ เราจะมาสอนระยะจูบ ระยะจูบเนี่ย เวลาวิ่งมาใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เล็งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะต้องวางเป้าไว้สักประมาณหัวนี่นะ ประมาณหัวนะท่านผู้ชม วิ่งไปก็ปุ๊บ มันจะเล็งตัวใช่ไหม ให้ทุกคนกดสโคปออก แล้วก็งัดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ยิง ง่ายไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหม ระยะจูบแค่นี้มันก็ทำได้ไหม ระยะจูบลูกสองก็ทำได้ อ่ะ ดูนะ ลากขึ้นมา นัดแรกมันจะ เออ เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โคตรง่ายอ่ะ อ่ะ เราจะมาลองให้ดูกันนะครับ ส่วนมากก็ทุกคนก็จะเล่นตัว J เนาะใช่ไหม ตัว J เงี้ย ที่แบบว่าเอาเป้าไว้ข้างตัวแล้วก็งัด J ขึ้น อ๋อ โดนสักทีเถอะไอเวน ก็บางคนก็ง่ายๆ นี่เล็ง นิ้วเดียวท่านผู้ชม ได้แล้วเห็นไหม เนี่ย น่ะเห็นไหม ง่ายๆ ต้องไปหาสูตรหาสูตรอะไรมาตั้งมากมายท่านผู้ชม ง่ายๆ ได้ใจความ อ่ะดู เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ หรือไม่ก็ไฮไลท์ใช่ไหมอ่ะ ไฮไลท์เล็งไว้ น่าเป็นไง เผื่อเผื่อภาพมันไม่สวยนะท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะ ดู ดูไว้นะ ดูไว้ ทำให้ดู ทำให้ดูจำและนำไปใช้นะท่านผู้ชม นี่ วางเป้าไว้ตรงๆอย่างนี้ กระโดดตีลังกา เอ้ย สามารถทำท่าไฮไลท์ได้นะท่านเนี่ย โอ้โห ท่าแม่งโคตรเท่ หรือจะเป็นท่าใหม่นะ ง้างเงี้ยตีลูกสุดไป เฮ้ย โคตรจ้าบ น่ะ เป็นไง โอ้โห โคตรหล่อครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปกวนๆสตรีมแบบนี้ยกให้สำเพ็ง ก่อนจบกันไปเราจะมาโชว์วิธีการยิงหัวแบบต่อเนื่องสิบนัด โอเคครับ ครบสิบนัดสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ